ส่วนวันนี้ 9 คู่ย้ำอีกรอบนะครับ ก็ประกอบไปด้วยพรีเมียร์ลีกเนี่ย5คู่นะครับสเปอร์เวสต์แฮมเป็นทีเด็ดแบบ VP นะเพราะนั้นก็เข้ากลุ่มไปรับทีเด็ดได้นะครับส่วนแมนยูเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยให้จัดเบรนท์ฟอร์ดครับฟันธงจบ 1-1 และสกอร์ต่ำเพราะเชื่อว่าน่าจะยิงกันน้อยนะครับเกมรุกแมนยูชั่วโมงนี้เน่ามากนะครับส่วนนิวคาสเซิลไบรตันให้เชียร์นิวคาสเซิลครับเชื่อว่านิวคาสเซิลชนะได้ 3-1 และสกอร์สูงด้วยคู่ฟูแล่มวิลล่าครับคู่นี้ยิงกันเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ให้เชียร์วิลล่าครับเชื่อว่าจบ 2-2 แล้วดีไม่ดีอาจจะมีเซอร์ไพรส์บุกชนะได้ด้วยสำหรับแอสตันวิลล่านะครับ คู่ที่5ครับบอร์นมัธเจออาร์เซนอลคู่เน้นๆได้สุดประจำวันนี้นะครับเป็น VIP นะฮะที่แจกกันหน้าเว็บเนี่ยก็อาร์เซนอลชนะบอร์นมัธได้ 3-1 ฟันธงและสกอร์สูงนะครับคู่ที่6ครับบาเยิร์นกับสตุตการ์ดในบุนเดสลีกาเชียร์บาเยิร์นครับฟันธงบาเยิร์นชนะ 3-1 และสกอร์สูงคู่ที่7นะครับยูเว่เจอลาซิโอคู่นี้น่าจะสกอร์ต่ำนะครับแล้วก็ยูเว่เบียดลาซิโอได้ 1-0 คู่ที่8ครับเซลตาเจอเรอัลมาดริดให้เชียร์เรอัลมาดริดครับฟันธงมาดริดชนะ 3-1 และสกอร์สูงนะครับคู่ที่9ครับเปเชเจอสตาร์บุกคู่นี้ก็เน้นได้ครับเปเชน่าจะอัดสตาร์บุกไม่ยาก 3-0 ฟันธงเชียร์เจ้าบ้านเปเชและสกอร์สูงนะครับนี่คือแนวทาง9คู่ประจำวันนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับชอบช่องเราช่วยบอกต่อเพื่อนนะครับสายลุ้นสายเชียร์สายลุยเหมือนกันไปด้วยกันลุยด้วยกันนะครับแล้วก็กดติดตามกดคอมเมนต์พูดคุยร่วมสนุกกันได้นะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ